ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ ศูนย์ ฟัน ห้า เจาะ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าศูนย์ แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด ฟัน สี่ เจาะ สี่เจ็ด สี่สอง สองเจ็ด ชุด สาม ตัว สองสี่เจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด เจ็ด กับ สาม ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า ห้าสาม ชุด สาม ตัว ห้าเจ็ดสาม แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด แปด กับ สี่ ฟัน แปด เจาะ แปดสี่ แปดหก หกสี่ ชุด สาม ตัว หกแปดสี่
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ